สวัสดีครับ ผมสร้างบุญตา ซ้ายศิริ เป็นช่างแคน อยู่บ้านเขียดเหลือง บ้านเลขที่ห้าหกหมู่สี่ตำบลปอภาร อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โรงเรียนวัดบ้านเหลาขาม จบชั้นป .สี่ โรงเรียนวัดบ้านเหลาขาม ก่อนที่ได้เฮ็ดแคนนะพ่อก็เป็นช่างแคน มาก่อน ชื่อว่าสร้างสุบิน ผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้าผู้เพิ่นจิตสอนให้ เรียนน้ำพ่อก็น้ำคู่มา ไปโรงเรียน ได้เก้าปีสิบปีไปโรงเรียนกลับมาจังซี่เพิ่นก็ บอก เฮ็ด เอากูไปล่นให้แน่ไปซี่ให้แน่ เฮ็ดเป็นแน่บ่เป็นแน่ เทิงเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดเทิงพอด่าหมู่นั่นล่ะ เฮ็ดว่าท่านเป็นเนาะ
อืม
ว่าบัดนี้ ถึงอายุสิบสองปี จบโรงเรียนชั้นป
จบปสี่ในสมัยนั้นเนาะพ่อเนาะอ๋อ
.สี่มา โรงเรียนโรงเรียนวัดซัมเด้
ในวัดปสี่เนาะพ่อเนาะสมัยนั้น
โรงเรียนวัด
ครับ
บัดนี้ก็จบเรียนมาก็มาคอยเฮ็ดน้ำพอ
ครับ
ให้พอใส่บางวันก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหายิ่งแง่ยิ่งปลอมหมดละ
อ๋อตามนั้น
บางมือบางเว้นก็ พอใส่ก็บ่ได้ไปทงไปทาหางัวหาควายละก็ได้ ซิวเต้าให้แน่ ล้นกูให้แน่เพิ่นบอก
อื
เป็นแน่บ่เป็นแน่ซิวเต้าก็ซิวเพราะมันสอดก็เศร้า
ม ครับ
อ่า ซิวเฮ็ดไปหลายบ่ได้
ยังบ่เฮ็ดหลายเนาะ
มองดีมองสิเอาเพิ่นสิเฮ็ดเอาเองเพราะซิวให้มันสอดซื่อๆบัดนี้ก็
อ๋อ
กันล้นกู นั่นแล้วไรเพิ่นก็ไป ไปล้นเอาเอง
ครับ
มันก็นั่นแล้วเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ
บัดนี้ ต่อมาก็เลย มี ชาวจังหวัดสุรินทร์ขี่ช้างมาหาซื้อแคน กำลังสอนเบาขึ้นมาสิบสามสิบสี่สิบห้าปีขึ้นมาก็เลย หัดเฮ็ดแคนโก เพิ่นเอิ้นแคนโกแคนหกลูกข้างละสามลูก
ครับ
พอก็เลยให้เฮ็ดอันนั้นละก่อนหัดเฮ็ดแคน เฮ็ดต้องเฮ็ดแคนแนวนั้นก่อน พอเฮ็ดแค้นโก มัน ก็เฮ็ดขายให้นั่น ให้เมืองสุรินทร์หมู่สร้างเนาะ
ครับ
ก็ ดีบ่ดีมันก็ว่าแต่มีเสียงเพิ่นก็เอาไปโลดดวงละบาทดวงละบาทห้าสิบ
อ๋อ สมัยนั้นเนาะพ่อเนาะ
<laughs> พ่อก็ขายให้
ครับ
เออ พ่อเฮ็ดแค้นโกก็เป็นแล้ว บัดนี้ก็มาพักอยู่พักหนึ่ง อายุยี่สิบสองปีมาเริ่มเฮ็ดแค้น ใหญ่อีหลีบัดนี้
ครับ
หัดตีท่องตีลิ้น บัดนี้เริ่มเฮ็ดแค้นใหญ่แค้นใส่ลำ มันก็บ่ดีปานใดแล้วนะคนเฮ็ดใหม่เนาะ <laughs> สมัยนั้น ขายดวงละสองร้อยสามร้อยดวงละสองร้อยห้าสิบก็ว่าได้ขายดีแล้ว
ครับ
บัดนี้ก็ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ด เป็น แต่ว่าคุณภาพบ่มีดอกฮู้อยู่ว่าของเจ้าของว่าท่านมีคุณภาพ
ครับ
สมัยแตะก่อนนั่น เฮ็ดมากะพ่อก็เฮ็ดลูกก็เฮ็ด คนมาซื้อกัน หมอลำลำถือของ ของลูกพ่อก็ ให้เขาซื้อแต่ว่าซื้อหลายแต่ว่าของลูกอันเนี้ย
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าเฮ็ดไปเสียหลายเด้บัดนี้ เฮ็ดไปบ่มีผู้สั่งก็เฮ็ดเฮาเฮาหัดเฮ็ดนำ
ครับผม
ก็สิได้หลายทีละห้าดวงหกดวงไว้ ก็ได้ขายหมดดวงละสองร้อยห้าสิบสามร้อยอยู่พอวันนี้ละ
อ๋อ
ต่อมาต่อมา พอก็มาเสียตัว เฮ็ดเป็นแล้ว พอก็เลยมาเสียแต่ว่าคุณภาพว่าท่านมี
ครับ
ซ้ำแค้นทั่วไปนี่ล่ะ
อื ม
พอเสียแล้วก็มืดมนอนตการอยู่หันก็เฮ็ดอยู่ บ่ดีเท่าไหร่ ต่อมาต่อมาก็มาเห็นว่าหมอลำว่าของผู้นั้นดีหมอลำว่าของผู้นี้ดีเขาเจ้าเอามาซ่อมนำ
ครับ
ก็เลยเลียนแบบ เลียนแบบเลียนเสียงเลียนเฮ็ดเอ้ให้มันคือเพิ่นกันนะว่าแต่เฮาเฮ็ดเป็นอยู่แล้ว
อ๋อครับพ่อ
ก็เลยเฮ็ด ให้มันคือ ก็เลย ว่ามันคือแล้วล่ะว่าซุมื้อนี่ว่ามันเฮ็ดได้แทนเขาเจ้าแล้วล่ะ
ครับ
จังจังพอเช่นบ้านสีแก้วเพิ่นก็เซาเฮ็ดแล้วเนาะ
ครับ
ก็ว่ามันแทนเพิ่นได้แล้วล่ะ หมอลำก็ว่าแทนได้แล้ว สร้างสุดชัยภูมิก็เฮ็ดดี
อืม
แต่ว่า แทนได้แล้ว ถึงแล้วว่าซั่นว่า
ครับ
ดีบ่ดีหลานสร้างสุดมาสั่งอยู่ข้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็มี
ครับ
หลานไส้เพิ่นลูกไปทน
ครับ
เอาไปแล้วสองดวงแล้ว อยากได้อีก จักเพิ่นสั่งไปหยังกับหมู่จักเพิ่นเนาะว่าแต่มีผู้สั่งขายให้ทั้งนั้น
เฮ็ดให้เฮ็ดให้ทันทีเลยเนาะ
<laughs> เอาไปหยังก็ซ้ำ
ครับ
ไป <laughs> ใส่ลำก็สร้างเอาไปขายต่อก็ตาม
อื
<laughs> เอาหมด
ม
<laughs> ว่าแต่ว่ามีผู้มาสั่ง
ครับ
ขายให้หมด วันนี้ก็เลยเฮ็ดมาเฮ็ดมากะ ได้ขายดวงละเจ็ดร้อย ดวงละพันพันสองพันสามพันสี่พันห้าต่อมาต่อมา ฮอดสองพัน สองพัน ต่อมาสองพันห้า ผู้นั่นก็เฮ็ด ขายสองพันสามพันก็ขายขึ้นไปน้ำเพลินสามพันห้า สี่พันห้าพัน
ครับ
ต่อมา ซูมือนี่ก็มาเจ็ดพันแปดพันหกพันเจ็ดพันแปดพันมายังอยู่นี่ละ โควิดขายมาได้หลายต้องขายหกพัน
อืม
<laughs> แต่โควิดมาท่านเขาขายได้เจ็ดแปดพัน
ครับ
เอาก็คิดน้ำกันเนาะ
ครับพ่อ
บัดนี้ก็แค่นขันแค่นเก้าขายหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสอง
อ๋อ
แค่นเก่า
แฟนเก่า
แค่นหา แค่นหาพอใหญ่สำเร็จคำมงอาจารย์สำเร็จคำมงเพิ่นไม่ให้เฮ็ดแก่เพิ่นก็ให้ ให้เต้าละหาพันหกพันนี่ละ ห่างละหาลูก
ครับ
ทีนี้เฮ็ดน้ำบ่เป็นเอาคน
ครับ
เพราะว่ามันแค่นบ่ได้เรียน
อ๋อ
บ่เรียนแนวนั้นแค่น
เฮ็ดยากบ่พ่อแคน
เฮ็ด ตั้งลูกใดแล้วก็ไปเฮ็ดลูกใดเนี่ยบ่ได้เรียนจังซั่น
อ๋อครับ
อาจารย์มาจังใดเขียนมา
ครับ
เขียนมาผมจะอ่านแล้วผมจังสิเฮ็ดได้ เพราะผมบ่เรียนจังซั่นว่าซั่นดอกเพิ่นก็เขียนให้
ครับ
เพิ่นคิดค้นมาเพิ่นเลยเขียนมาให้
อ๋อ
เขียนมาให้ก็เลยเฮ็ดนำ
ครับ
อาจารย์สิเอาเสียงใดบอกมา ได้ฮอดบัก เสียงนี้แล้วล่ะเฮ็ดที่แรก
ครับอืม
มันนี่ก็เฮ็ดลูกตัวนี้อีก ลูกตัวนี้ก็ตัวแม่มัน
ครับ
มันมันเสียงนี่ที่แม่มัน
อ๋อ
มันนั่งหาลูก ข้างละหา
หาลูก หาละห้าเนาะพ่อเนาะ
ต่อเฮ็ดอันนี้แล้วต่อมาอีกเฮ็ดแม่มูนี่บัดนี้
อื
บัก
ม ยาว
สั้นเฮ็ดที่ฮอดที่แล้ว
ยาวเลย โอ
มันเป็นแม่ตัวนี้เนาะ
้ ครับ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 
เออมันเป็น แค่นกีไง
นั่นจริงไง
แต่ว่า สำหรับลูก หน้าที่ กูนี่สิอยู่นี่หน้าที่กูนี่สิอยู่นี่บ่แม่นจังซี่
ครับ
อยู่คนละหม่อง
อ๋อ ครับ
เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นดอก ฉันบ่ได้เรียนหนังสือนำเพิ่นเขียนมาให้
ครับ
นี่ล่ะก็เลยเฮ็ดอยู่เท่าซุมื้อล่ะลูกหลานหลายๆ บ้านเมืองเฮาอีสานเฮาผู้ใดมักผู้ใดชอบผู้ใด ว่าท่านมีอาชีพมีหยังก็ อ่าขอเชิญลูกๆหลานๆมาหัดมาเฮียนนำพอ
ครับ
นำพ่อบุญตานี่เด้อแห่นเฮียนเฮ็ดแคนพอบ่แพงดอก แล้วก็ผู้ใดอยากเป่าแคนเป็นก็มาผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นก็มาเป็นสร้างแคน ว่าไม่เฮ็ดเล่นซื่อๆเฮ็ดขายเอาเงิน เป็นอาชีพเฮาขายเอาเงินได้ ขอฝากไปหาลูกๆหลานๆทุกคน เพราะว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพหาเงินอยู่เฮาบ่มีอาชีพอื่นเป็นอาชีพเบาหลายเติบ
ครับ
อยู่กับหม่องอยู่ห่ม บ่ได้ไปแบกไปหามอีหยัง
ครับพ่อ
เฮานั่งเฮ็ดอยู่นี่ อยู่กับหม่อง เพราะฉะนั้นลูกหลาน บ่ต้องไปหาแบกหาหามก็ได้บ่ต้องไปหาเฮ็ดแนวมันหนักมันหนาก็ได้มาเฮ็ดแค่น้ำพอ พอสิสั่งสิสอนให้ แล้วก็มีอาชีพ ขายบ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นซื้อขายอย่างน้อยก็ได้ หกเจ็ดพัน
ครับ
แต่ละเต้า
แล้วเจ้านะครับ
เต้านี่ก็ ว่าแล้วว่าสิขายหกพันก็ได้หกพันห้าแล้วหรอวะ
อ๋อ
<laughs> เต้าเนี่ย เออ
ครับโอ้
หกพันห้าแล้ว
แสดงว่ามีคนมาสั่งมาหยังหลาย
มีแล้วมีเจ้าของแล้ว
ครับ
เต้านี่ก็ได้ เอาจังสันละลูกหลานเอ้ยสนใจก็มาเรียนน้ำพอบุญตาใส่สิริบ้านเขียเหลียงเลขที่ห้าหกหมู่สี่ตำบลพะพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เด้อ
ครับ
เอ่อมาหา ลูกๆหลานๆพอก็มีเท่านี้ละที่ ศิษย์สอนให้ลูกหลานสุขคนสุขคนเนาะแค่นี้ละเด้อสวัสดีครับ
อันนี้เป็นไม้ไผ่อิหยังพ่อ
ไม่แค้นไม่ไม่ไม่แค้นไม่เหี้ยไม่อ้อ
ไม้ ไม้ไผ่เหี้ยไม้ไผ่อ้อ
มีหลายพัน พันไม่เหี้ยพันไม่อ้อ
ครับ
พอตัดเสร็จแล้วได้เป็น ข้อแค้นหนึ่งเนี่ยเอามามัดด้วยกันอยู่นี่
ครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่อิหยังพ่อ
ไม่แค้นไม่ไม่ไม่แค้นไม่เหี้ยไม่อ้อ
ไม้ ไม้ไผ่เหี้ยไม้ไผ่อ้อ
มีหลายพัน พันไม่เหี้ยพันไม่อ้อ
ครับ
พอตัดเสร็จแล้วได้ อืม ชิ้นดี เสียงอัน อันนี้ถืออันเสียง มันถึงเป่านำเพิ่นบ่ได้ดอก
แม่นบ่